อ่าที่น้องถ่ายคลิปนี่นั่นถ่ายแบบได้เปิดใจบ่หรือว่าแนวใดเปิดใจหาคนคุยเนาะ
แม่นก็เปิด แม่น
โดยเพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็ยังโสดเนาะ
เปิดใจหาคนคุย
โดย
คือว่าเป็นผู้งามคักแน่
อืม
บ่มีผู้บ่าวบ่ติ
บ่มีผู้บ่าวอะไร
มีอยู่บ่
มีอยู่แบบก็คุยไปเรื่อยๆนะเขาแบบ
โอ
บ่ได้จริงจังนะ
้ถือว่าก็
โอ
แม่น
คนคุย้เฮาก็มีอยู่เนาะแต่ว่าก็คุยไปเรื่อยๆเป็นหมู่เป็นเพื่อน
แม่น
แต่ว่ายังยังบ่ทันมีว่าผู้สิว่าเราจะฝากชีวิตไว้นำได้เนาะ
แม่นแม่น
โอ
โดยเว้าง่ายๆเนาะแต่ว่าเพิ่นนี่ก็อยากลองเปิดใจก็เพื่อว่าหาคนคุยเนาะหรือว่าเว้าง่ายๆก็
้
โดย
หาเสาหลักหั้นแหละเนาะเอาที่มั่นคงแม่นบ่
โดย
อ่าที่เจ้าสบายดีเนาะผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามมื้อนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวบุญมาก็มาหาสาวเนาะก็มาหาสาวอานาโสดนั่นแหละเนาะก็มาเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะก็ยังบ่ทันได้รู้จักชื่อเสียงเรียงงามของเพิ่นเนาะซั้นแล้วเราเข้าไปทักทายสบายดีหรือว่าไปถามเรื่องราวของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะซั้นแล้วเข้าไปอานาพร้อมๆกันเลยเนาะอ่ามาหาน้องเพิ่นครั้งแรกเนาะอ่าสบายด
แม่นสบายดี
เนาะ
ี
อ่าขอโทษเด้อชื่อแนวใดก็
ชื่อบุญมี
ชื่อบุญมีเนาะ
โอ้
โดยแม่น
โอ
สาวบุญ้มีอันขอโทษน้องๆจักปีแล้วอะ
ยี่สิบสามปีนี้
โอ้ยี่สิบสามปีนี้
โอ้ได้ยี่สิบสามปีแล้ว
โดย
ถือว่าสาวบุญมากับบ่เสิร์ชก็มาตอนค่ำได้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าไต้ไฟแล้วก็
อืม เนาะ
โดย
สัมภาษณ์กัน
คือเผื่อเพิ่นมาแต่เฮ็ดงานเนาะ
แม่นแม่น
เอ
โดย
อ
อ่าเฮ็ดงานหยังเกาะ
อันน้องเฮ็ดงานจั่งซั้นล่ะ
เฮ็ดงานกล้อง
โอ
โอ
แม่น
้เฮ็ดงานโรงงานก้องเนาะ
้
โดย
เงินเดือนนี่เดือนหนึ่งเท่าใดเฮ็ดงาน
ประมาณแบบล้านนี่แหละคันอยู่แบบโอนะคันบ่ได้อยู่โอก็ประมาณเจ็ดแปดแสน
เดือนหนึ่งอะได
แม่น
โอ
โอ
หกเดือน้เลย
้
อืมๆก็ถูกแล้วเนาะเงินเดือนเนาะ
แม่นถูก
ถ้าว่ามีโอมีหยังแหละตกอยู่ล้านหนึ่งแต่ถ้าว่าเฮ็ดงานบ่มีโอแหละตกอยู่แปดแสน
แม่น แม่นเจ็ดแปดแสน
ก็ บ่ตกฮอดเดือนสองพันซ้ำเนาะ
บ่บ่
อื
โอ
บ่ฮอด้
ม
น้องไปเฮ็ดนี่หลายเดือนแล้วบ่
ก็บ่หลายเดือนปานใดไปสี่ห้าเดือนหกเดือนนี่แหละ
โอ
โอ
บ่ฮอด้
ไปแต่จักโมงไป้เฮ็ดงานนี่
ไปก็แต่หกโมงหกโมงเช้า
โอ
เข้าเข้าเข้างานนี่เริ่มสตาร์ตนี่จักโมงซะเนาะอยู่พุ่น
้
เจ็ดโมงครึ่ง
โอ
โอ้เริ่มเข้างานน่ะเจ็ดโมง
้
แม่น
ครึ่งแต่ว่าเราออกไปแต่บ้านนี่ก็ประมาณอยู่หกโมงเนาะ
แม่น แม่น
โอ
โอ้
ก็ไปแต่เช้าเติบได้เนาะเนาะ
้
แต่เช้าเด้
โดยก็เลิกได้ประมาณจักโมงเพิ่นเลิกงานอยู่
เลิกก็คำว่าแบบว่าเรามาเว้นแบบนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่ง
โอ้ สี่โมงครึ่งเลิกอะ
แม่นฮอดบ้านก็ประมาณห้าโมงครึ่ง
โอ
อื้ ม
เพื่อ
โดย
ฮอดบ้านประมาณห้าโมงครึ่ง
ฮอดบ้านเนาะ
แม่น
อืมๆ
ถือว่ารถเราไปไปไปงานคุมื้อนี่เพิ่นรับส่งบ่หรือแบบใด
แม่น รับส่ง
โอ้
อืม เพิ่นรับส่งเนาะ
ค่ารถนี่เราบ่ได้มีค่าจ้าง
โดย
โอ้ถือว่าเพิ่นมารับมาส่งอยู่เรือน
แม่นแม่น
โอ้คือเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเวียกนี่เป็นเป็นกะเปลี่ยนกันบ่หรือแบบใดเนาะ
ก็
มีทั้งคืนทั้งวันหรือแบบใด
บ่ กลางคืนบ่มี
โอ้มีแต่เฮ็ดแต่กลางวันเนาะ
แม่น
โอ
โอ้ เฮ็ดแต่งานกลางวัน
้
กลางคืนบ่ได้เฮ็ด
แม่น
เพราะว่ามันมีงานเนาะ
คือน้องเรียนจบมเจ็ดนี่ก็เฮ็ดงานทั่วไปคือกันบ่หรือแบบใด
แม่น
โอ้เฮ็ดคือกันทั่วไปเบิด
เฮ็ดคือกันเบิด
โอ้ย้านว่าเพิ่นเลือกคนจบมเจ็ดคนจบมสี่ว่าซี้บ่แม่นเนาะ
บ่
โอ
แต่ว่าเฮ็ดแบบเสมอ้กันเลย
แม่น เสมอกันเลย
แม่น
ย้านว่าน้องแบบเป็นผู้เรียนจบชั้นมัธยมสามัญแล้วเพิ่นมีแบบงานแบบดีๆให้บ่แม่นเนาะ
บ่ บ่
โอ้ก็เฮ็ดทั่วไปคือกัน
แม่น
อืมอันนอกจากตั้งแต่เรียนจบมานี่น้องได้ไปหาเงินอยู่ไสแหน่ซะ
บ่ บ่เคยไป
มีแต่ไปโรงงานนิคอนนี่บ่
โอ้
โดย
ยังบ่ทันเคยไปหาทำงานจักเทื่อเนาะ
แม่น ยังบ่เคย
โอ
โอ้
้
แต่อ่าไปไทยนี่ก็บ่เคยไปแม่นบ่
แม่น บ่เคยไป
อื
โอ้ ก็คิดอยากไปอยู่บ่
ม
ก็คิดอยากไปอยู่
อ๋อก็คิดอยากไปอยู่เนาะ
โอ้
โดย
แต่ว่าคิดในใจนี่ว่าสิไปอยู่บ่นี่
แม่น ก็สิไปแต่ว่าแบบไปบ่ได้หั้นนะ อยู่ต้องอยู่นำแม่
โอ้เพราะว่าน้องนี่ก็
โอ้
แม่น
อยู่กับแม่เนาะสองคนแม่นบ่
แม่น แม่นกับหลานน้อยผู้หนึ่ง
โอ้
อันขอโทษนำครอบครัวน้องมีจักคนซะ
ประมาณสี่ห้าคนนี่แหละ แต่ก็เพิ่นก็ไปแบบมีครอบครัวไผมันแล้วนะ
โอ
โอ
แม่น
้
้
ถือว่าน้องนี่เป็นลูกสาวหล้าบ่นี่
โดย
แหนถือว่าอยู่นำแม่แล้วซั้นเนาะ
ลูกสาวหล่าอยู่กับแม่แหล้วเนาะเพราะว่าเอื้อยอ้ายนี่ก็ไปหาเฮ็ดงานแล้วแม่นบ่
โดย แม่นแม่น
โอ
โอ้ เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทยพู้นบ่
้
แม่น อยู่ไทยแหน่แล้วก็แบบไปบ้านเมียบ้านหยังเพิ่นแหน่หั้นนะมีครอบครัว้เบิดแล้ว
โอ มีครอบครัวไผมันแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าน้องบุญ้มีนี่ยังบ่ทันมีครอบครัว
โอ
แม่น
โอ
ก็ยังเป็นสาวโส้ดเนาะเว้าง่ายๆเนาะ
โดย
โอ้
โอ้ย
คืออยู่กับแม่สองคนบ่อยู่บ้านเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้
แม่น อยู่กับแม่สองคนแล้วก็หลานผู้หนึ่ง
โอ้ ก็เฮ็ดนาคือกันบ่นาง
น้อย แม่น เฮ็ด
โอ
โอ้ ก็เฮ็ดไร่เฮ็ด้นาคือกันเนาะ
โดย
คือคาดคือไถนี่ไผสาเฮ็ดให้ซะ
แบบจ้างเฮ็ดนะบางเทื่อก็
โอ
แม่น
จ้างเพิ่น้คาดเพิ่นไถให้
แม่น
ดำบ่คือว่าหว่านน่ะบ่
ว่า หว่านแหน่แล้วก็ลำแหน่
โอ
อื้
หว่านพร้อม
ม
แม่น
ดำพร้อมพร้อม
แม่น
อ่า แต่ละปีนี้ได้จักสอบข้าว
ประมาณเจ็ดแปดสิบนี่แหละ คันมันงามหั้นนะคันบ่งามก็บ่ฮอด
โอ้ คันงามนี่ก็ได้อยู่เจ็ดแปดสิบเนาะ
แบบใส่ปุ๋ยพอ แม่น
อืมๆ
ถือว่าคือปีนี้ก็เฮ็ดนาก็สามแม่ลูกนี่แหละซะเนาะ
แม่นแม่น
โอ
โอ้เฮ็ดนาสามแม่ลูกนี่
้ อัน
กับหลานน้อย
แม่น
อืม
ขอโทษนำคือพ่อแม่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีอายุส่ำใดแล้วนะ
แม่น้องบ่
ได้บ่ประมาณ
เข้าหกสิบแล้วหกสิบกว่าแล้วแม่ก็
โอ้เพิ่นก็ยังเฮ็ดนาได้อยู่เนาะ
โอ้
แม่น
มันก็เฒ่าเติบแล้วนี่เนาะ
แม่น
โอ
โดย้
พ่อน่ะบ่มีแล้ว
โอ้พ่อนี่เสียแล้วแม่นบ่
แม่นพ่อเสียแล้ว
โอ
โอ้คนนั่น้ เพิ่นจึงได้อยู่กับแม่เพิ่นสองคนเนาะ
แม่น แม่น
โอ
หนึ่ง้มากับพ่อเพิ่นนี่ก็ได้เสียแล้ว
ถือว่าอยู่กับแม่สองคน
โดย
โอ้ คือ
เสียหลายปีแล้วบ่พ่อนี่
ประมาณสองปีนี่แหละ
โอ
แม่น้
ได้สองปีแล้วค่ะพ่อเสียนี่อืมๆเพราะว่าน้องบุญมีนี่ก็อยากไปเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยแต่ก็บ่มีผู้อยู่นำแม่เนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าฟังเบิ่งนี่เข้าขึ้นเล้านี่สิไปอยู่บ่นี่
ก็คือสิบ่ได้ไปคือเก่า
บ่ได้ไปคือเก่าอ๋อมีแต่เฮ็ดงานปากกากล้องนี่แหละเนาะ
โดย แม่นแม่น
เฮ็ดงานตามโรงงานแถวบ้านเฮานี้ค่ำมาแล้วก็มาหาแม่อยู่เรือนโดยเพราะว่าเพิ่นก็มีรถรับส่งเนาะ
แม่น มันใกล้ แม่น
โอ้เพิ่นเฮาบ่ได้เสียค่ารถบ่
บ่
โอ้บ่ได้เสียเนาะค่ารถเนาะแต่ก็เงินเดือนก็อยากถูกแน่คือว่าแหละเนาะ
แม่นแม่น
แต่ก็ <laughs> อดทนเนาะสู้ทนไปแม่นเพราะว่าเฮาก็ได้มาอยู่นำพ่อนำแม่เฮา
อดทน แม่น
คันว่าเฮาไปอยู่ทางฝั่งไทยนี่ก็ต้องบ่มีผู้อยู่นำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วเด้เนาะ
แม่นแม่น โดย
โดยอ่าที่น้องถ่ายคลิปนี่นั่นถ่ายแบบได้เปิดใจบ่หรือว่าแนวใด
แม่นก็เปิดใจแน่แล้ว
โอ้ก็เปิดใจหาคนคุยเนาะ
แม่น
โดยเพราะว่าน้องเพิ่นนี่ก็ยังโสดเนาะ
เปิดใจหาคนคุย
โดย
คือว่าเป็นผู้งามคักแน่
อืม
บ่มีผู้บ่าวบ่ติ
บ่มีผู้บ่าวว่าเลย
มีอยู่บ่
มีอยู่แบบก็คุยไปเรื่อยๆนะเขาแบบ
โอ
บ่ได้จริงจังนะ
้ถือว่าก็
โอ
แม่น
คนคุย้เราก็มีอยู่เนาะ แต่ว่าก็คุยไปเรื่อยๆ เป็นหมู่เป็นเพื่อน
แม่น
แต่ว่ายังยังบ่ทันมีว่าผู้สิว่าเราจะฝากชีวิตไว้นำได้เนาะ
แม่นแม่น
โอ
โดยเว้าง่ายๆเนาะแต่ว่าเพิ่นนี่ก็อยากลองเปิดใจก็เพื่อว่าหาคนคุยเนาะหรือว่าเว้าง่ายๆก็
้
โดย
หาเสาหลักหั้นแหละเนาะเอาที่มั่นคงแม่นบ่
โดย
อ่าที่เปิดใจนี่แบบว่ารับคนอ่าประเทศใดลมคนประเทศใดสมมุติว่ามีคนอ่านะ
แบบมีมีโฟกัสน้องสิลมคนทางไสหั้นนะ
หรือว่าแม่นโฟกัสหั้นนะหรือว่าสิลมแต่คนลาวนี่บ่หรือว่าแนวใดหั้นนะสมมุติว่ามีคนทางฝั่งไทยเนาะคือ เอฟ ซี ของสาวบุญมาและบ่าวเสิร์ชนี่เนาะต้องการจะอ่านะโทรลมเนาะอ่าเพิ่นก็ส่วนหลายก็มีแต่ทางฝั่งไทยหั้นแหละเนาะส่วนหลายเนาะ
โดย
แต่ว่าน้องนี่สิลมคนประเทศใด
ประเทศใดก็ได้ที่แบบเข้าใจอิหยังน้องเนาะ
โอ
โอ
แม่
้
้
น
ถือว่าคนไทไสก็นอกก็ได้เนาะ
แต่
แม่น
ขอเพียงแต่ว่าเว้าเข้าใจกัน
ว่าผู้
โดย
แล้วก็ฮักแพงกัน โอ
แม่น
ก็บ่ปฏิเสธเพิ่นว่าเนาะ
้ คือสมมุติ เอฟ ซี ของสาวบุญมากับบ่าวเสิร์ชนี่ส่วนหลายนี่เพิ่นเป็นคนมีอายุส่วนหลายเนาะ บัดน้องนี่สิคุยได้บ่ไปซี้หั้นนะ
โดย
ส่ำห้าสิบปีลงมาไปซี้นะ
ก็คุยกัน
หรือว่าประมาณจักปีติ
แม่น ก็คุยกันไปเบิ่งก่อน
โอ
โอ
โดย
้
้ก็คุยกันไปก่อน
ก็ อายุหลายก็ลมได้แม่นบ่
แม่น แม่น
โอ
โอ้แต่ก็บ่ป้ฏิเสธเนาะ ถ้าว่าอายุหลายเราลมถูกคอหรือว่าเข้าใจกันก็อาจจะคบกันได้เนาะ
โดย แม่น โดย
ถ้าอายุน้อยก็ลมกันไปก็บ่ถูกคอหรือว่าบ่ถูกใจหั้นแหละเนาะเว้าง่ายๆก็สิไปต่อบ่ได้คือกันเนาะ
แม่น แม่นแม่น
โดย
อืมถือว่าน้องเพิ่นก็ตอนนี้ก็โสดก็ว่าแม่นเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้น้องก็เลยมาเปิดใจหาคนคุยพี่น้องเอ้ยถ้าว่า เอฟ ซีท่านใดมีความสนใจอยากคุยกับน้องก็ทักมาทางช่องบ่เสิร์ชหรือสาวบุญมาก็ได้เนาะถือว่าน้องเพิ่นก็โสดหั้นละตอนนี้เนาะ
โดย โดยเพิ่นก็ยังโสดเพิ่นก็เป็นผู้สาวเนาะ
ก็คือว่าในงานแม่นงานประจำเพิ่นก็คือเฮ็ดงานนิคอนงานกล้องพี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้าง่ายๆ
โดย
ก็คือว่าคุมื้อเงินเรามันก็ค่อนข้างเรตมันต่ำถ้าเงินกีบเนาะถ้าไล่เป็นเงินบาทก็เรตมันก็ค่อนข้างสูงพี่น้องเนาะถือว่าค่าครองชีพเราก็มันก็สูงคือว่าหั้นแหละเนาะ
แม่นอือ
โดย
แม่น
ถือว่ามีเงินเดือนก็บ่คุ้มบ่น้องเนาะ
แม่น บ่คุ้ม
โอ้ก็สู้ชนไปเนาะก็ใครกว่าเราอยู่ล้าๆเนาะ
โดย แม่น
โอ้
อายุล้าๆเพิ่นแฮงกะเต็กเนาะบ่มีผู้หาเงินหาคำให้เนาะ
แม่น โดย
หนึ่งมาก็แม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่น เฒ่าแล้ว
แม่นเราก็หาเลี้ยงเพิ่นใช้จ่ายไปในครอบครัวเราแต่ว่าให้มีแท้ๆให้หลายแท้ๆก็บ่หลาย
แม่น แม่น บ่หลาย
แม่นพอได้แต่ว่านำเสียนำบ้านนำเมืองหั้นแหละเนาะ
แม่น
บ่ได้มีใช้จ่ายเนาะ
ซื้ออยู่ซื้อกินเล็กน้อย แม่นแต่ว่าให้กุ้มก็บ่กุ้มเนาะเพราะว่ามันหยังก็แพงคุมื้อนี้เนาะเงินเดือนก็แปดแสนเพิ่นว่าถ้าว่ามีโอมีหยังก็
โดย แม่น แม่น
สิตกอยู่ประมาณล้านนี่แหละเนาะล้านล้านปลายเนาะ
แม่น แม่น
โอ้คืออยู่โรงงานน้องไปเฮ็ดนี่คือคนผู้เข้าก่อนเข้านำหลังก็เงินส่ำกันเบิดบ่นางหรือว่าแตกต่างกันบ่
ก็แตกต่างอยู่แบบเขาเจ้าเข้าหลายปีแล้วเขาก็เพิ่มอยู่ แต่บ่หลายบ่ค่อยหลาย
อ
โอ
เพิ่มลื่นกันเล็กืน้อยหั้นแห
ม
้
ละ
ถือว่าผู้เฮ็ดก่อนเฮ็ดนำหลังก็เงินเดือนก็แตกต่างกัน
แม่น
แต่ว่าบ่ลื่นกันพอปานใดเนาะ
โดย
โอ้
เดี๋ยวนี้เป็นแล้วติงานเดี๋ยวนี้ก็
แม่น เป็นแล้วหลายปีแล้ว
เป็นแล้วเนาะ
โอ้
อ๋อ
ถือคือน้องว่าว่ามาหยังว่ากินกินอาหารเพิ่นไปได้บ่เพิ่นเลี้ยงอาหารบ่หรือแบบใด
บ่ ต้องได้ซื้อเบิด
โอ
โอ้อาหารกา
อาหาร
้
รกินนี่เราต้องได้ซื้อเนาะ
แม่นซื้อเบิด แม่น
โอ
โอ้ซื้อ้เนาะโอ้ซื้อคือ
ซื้อทุกเทื่อ
ต้องได้
กัน
ข้าวน้ำได้เพิ่นเลี้ยงบ่ข้าว
ข้าวน่ะให้ ให้อยู่ข้าวน่ะให้แต่ข้าว
โอ้ให้
โอ
อาหารน่ะ
แต่ข้าวแต่ว่าอาหารนี่เราได้ซื้อ
้
แม่นซื้อเบิดแม่น
ซื้อในโรงงานหั้น
ซื้อเบิด
โอ้แต่อาหารก็เพิ่นเฮ็ดมาให้เราเนาะแต่ว่าเราซื้อโอ
แม่นเฮ็ด แม่น
อื้ มขายเว้าง่ายๆก็ขายในโรงงานเนาะ
แม่นขายในโรงงานนั่นแหละ
โอ้เฮ็ดอยู่หั้นกินอยู่หั้นแต่ว่าก็มีค่าอาหารคือกันเนาะ
อ๋อ แพงอยู่บ่อาหารอยู่ในโรงงานนี่เท่าใด
แม่น ก็ห้าพันสิบพันนี่แหละ
ว่า โอ
โอ้
ประมาณห้าพัน
้
แม่น
สิบพันเนาะแต่ถ้า
ก็อิงตามประเภทอาหารเนาะ
แม่นแม่น
เนาะ
อื
อีก
ถ้าหากินแซ่บก็คือสิแพงกว่าหั้นแม่นบ่
ม
แม่น แพง
โอ้
อืม
ถือว่าเป็นอาชีพที่เราเฮ็ดทุกวันเนาะเนาะโอ้จักหน่อยนี่เกี่ยวข้าวกันน้องก็สิเฮ็ดแนวใดซะ
โดย เกี่ยวข้าวก็คือสิเป็นแบบจ้างอิหยังหั้นแหละ
โอ
โอ้ก็จ้าง
แบบมันยาก
้
เอาแน่เนาะคันว่าเราสิออกผัด
แม่น แม่น
สิเข้าไปอีกอะ
มันยาก
มันยากเนาะ
โอ
แม่น
อันนี้สมัครนี่ได้แล้วบ่หรือว่ารออีกบ่นี่สมมุติว่าไป
้
ก็รอ
สมัคร
ต้องได้รอ
อืม
จักเดือนก็ไปสมัครจั่งได้
บ่ฮอดเดือนแบบอาทิตย์หนึ่งบ่สองอาทิตย์บ่เพิ่นถึงโทรเอานะ
โอ
โอ
คันเพิ่นบ่โท้รก็เงียบไปเลยก็คือบ่ได้
ถือว่าไปยื่นเอกสารก็รอ
อืมๆๆ
แม่น
ท่าสายเพิ่นโทรมา
แม่น
ถ้าเพิ่นโทรมาถือว่าเรานี่สมัครงานผ่าน
โดย
โอ
แต่ก็ต้องรอท่าเนาะ
้
แม่น
ถ้าว่าอยากออกผัดย้านว่าอยากเข้าไปเฮ็ดงานนำเพิ่นอีกก็ย้านเพิ่นบ่รับเนาะ
แม่น
ฉะนั้นให้เฮ็ดไปก่อนเพิ่นว่าเนาะถ้าว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็สิจ้างคนหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดยเพราะว่าเกี่ยวมันก็บ่หลายเดือนปานใดเนาะ
โอ้ไป คือนาคุมื้อนี่ไผจะอยู่ไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำให้เราซะเนาะบ่มีเลยบ่
บ่มี โดย
โอ
ปะไว้เล้ย
ปะไว้เลย
เพราะว่าแม่เพิ่นก็
โอ้ถือว่าดำแล้วแล้วก็ปะเลยเนาะ
ยากเนาะ
แม่น
โอ้ถือว่าแม่ก็เอาหลานอยู่เรือน
แม่น
น้องก็ไปงาน
แม่น
โอ
ก็เพื่อมาแต่งานก็ค่ำเนาะ
้
แม่นค่ำแล้ว
ไปก็ไปแต่เช้าแม่นบ่
แม่น
แต่หกโมงเพิ่นว่าเนาะเพื่อว่าไปลัดรถเนาะเว้าง่ายๆก็
แม่น
โอ้
บัดนี้เพื่อกลับมาก็ห้าโมงแหละ
แม่น
ค่ำแหละ
ค่ำแล้ว
ก็เลยบ่ได้เวียกหยังเลย
บ่
<laughs> อยากเฮ็ดเวียกแนวอื่นก็ยากยากเนาะคือว่าแหละงามอยู่บ่ข้าวก็
แม่น ก็ไร่งามไร่บ่งามหั้นแหละ แบบมันบ่พอปุ๋ยอะนะ
ให้งามให้บ่งามเอ
โอ้
อ
<laughs>
ก็มีวันพักจักมื้ออาทิตย์หนึ่งเนาะ
ก็วันอาทิตย์มื้อเดียว
โอ
โอ้อาทิตย์หนึ่งน่ะเพิ่น้ให้พักมื้อหนึ่ง
แม่น แม่น
ที่เจ้าไปเฮ็ดนี่เป็นวันบ่หรือว่าเป็นเดือน
เป็นเดือนหั้นแหละ
โอ้เป็นเงินเดือนเนาะย้านว่าวันแสนหรือว่าสองแสนแบบนี้หั้นนะ
แม่นแม่น บ่ แม่นแม่น
โอ้เป็นเงินเดือนเอาเนาะแต่ว่ามื้อวันอาทิตย์นี่ก็ขาดนี่ก็ได้เงินคือเก่า
แม่น บ่
บ่ได้เพิ่นบ่ได้ไล่ให้บ่
บ่
โอ
คือวันอาทิตย์วันพักนี่เพิ่นก็ลบเอาเลยเนาะภายในเดือน
้
แม่น
โอ้
โอ้ย
ว่า
ก็บ่ได้เต็มฮอดเดือนเนาะเว้าง่ายๆก็ย้านว่ามีงานโอบ่น้องเพิ่นบ่ได้ถูกบ่งานโอซะ
แม่น บ่ แบบมาหลายมื้อแล้วเพราะว่าฝนตกหั้นนะ
โอ้ฝนมันตกแล้วทางเปื้อน
แม่น แม่น ทางเปื้อนแหละ มาต้องได้มาแบบสี่ห้าโมง
อ๋ออืมๆ
มาเว็นหั้นนะ แม่น
แล้วเพิ่นก็แบบว่าอ่าคือเจ้าของรถนี่ก็เพิ่นก็ต้องอั่นมาเนาะเพราะว่าทางยากเนาะเพิ่นบ่รับแม่นบ่
แม่นแม่นทาง แม่น เพิ่นบ่รับ
โอ้ถ้ามีงานโอแล้วเพิ่นบ่รับส่งเพราะว่ายังเดือนที่มันจะบ่ถูกพร้อมกันเลย
แม่น แม่นแม่น
บางคนก็ถูกอ่ามื้อละคนก็มีเนาะแต่เพิ่นก็สิยาก
แม่นอืม
รับส่งหั้นแหละเนาะ
แม่นยาก
เพราะว่าทางบ้านเราก็ยามฝนนี่มันยากยากแน่เนาะ
แม่นก็มันอยากไกลแหน่
โดย
บ้านก็
โอ้คือสมมุติคืออืมน้องเปิดใจนี่ถ้าว่า เอฟ ซี สนใจนี่สิติดต่อน้องได้ทางใดเนาะน้อง
อ่าโทรศัพท์มีอยู่บ่นี่
โดย ทางเฟซหั้นแหละ
โอ
โอ้
เนาะซั้นแหละ
ขออนุญาตเบิ่งเฟซน้องได้บ่
จะได้ขออ่า โดยขอเฟซเพิ่นเนาะโดย โดยเนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาหาเพิ่นทางเฟซเนาะโดยโซ
โดย
อาเฟซให้เพิ่นเบิ่งแหน่เนาะ โดยได้เบิ่งเบิ่งยับขึ้นอีกหน่อยหนึงมันบ่ถึก โอ้เนาะชื่อบุญมีเนาะ
โดย
โดย
อืมบ่เห็นเท่าน้อง
เนาะ
ได้บ่
เห็นบ่แจ้งคักปานใด ถือว่าท่านใดอยากมีความสนใจอยากแอดเป็นเพื่อนน้องก็ได้เนาะตามที่ชื่อเฟซน้องโชว์ในคลิปนี้เด้อ เอฟ ซี ของบ่เสิร์ชหรือว่าสาวบุญมา
อือฮึ โดย
ก็แล้วแต่เนาะ
บุญมีหยังก็พิมพ์ไปหยังก่อนนั่นน่ะ
พรหมละ
เออพรหมราชเนาะ
บุญมีพรหมราชพี่น้องเอ้ย
อืม
ถือว่าเว้าเรื่องภาษาอังกฤษก็ทางบ่เสิร์ชก็มันบ่อยากเว้านำพอปานใดพี่น้องเอ้ย
โดยเนาะ <laughs> ก็ไผก็บ่อยากได้เนาะ <laughs> เพราะว่าได้อังกฤษกันเนาะ
อ่าคือว่าน้องเพิ่นเป็นคนเรียนหนังสือพี่น้องเอ้ยจบพุ่นละมัธยมปลายพุ่นละเพิ่นก็ได้เรียน
โดย อยู่มเจ็ดเนาะ
ภาษาอังกฤษนำภาษาเวียดก็ได้เรียนบ่เนาะ
เรียนอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยได้
โอ้
ก็เพิ่นได้ปานใดเนาะอ่ะ
คือภาษาเวียดภาษาอังกฤษก็เพิ่นก็ได้เรียนเนาะแต่ว่า ก็ เข้าใจอยู่บ่หรือแบบใดอ่านได้เขียนเป็นอยู่บ่
เข้าใจพอได้เล็กน้อยหั้นแหละ
โอ
อ๋อก็ว่า
้
อืม
พอได้อยู่เนาะ
แม่น
แล้วก็ทางชาวบุญมากับบ่เสิร์ชก็ถือว่ารบกวนน้องเพิ่นโดนแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
แม่นก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ
เนาะถือว่าเพิ่นก็ หากะมาแต่
โดยอืม
ทำงานหั้นล่ะเนาะ
แม่น
ก็น้องเพิ่นก็
ยันอยากนึ่งข้าวบ่
ทางอาพักผ่อนอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแหละค่ำแล้วเนาะ
อืม
ก็สิได้ถือโอกาสนี้ลาน้องเพิ่นเลยกันทั้งบ่เสิร์ชกันกับสาวบุญมาก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ให้น้องเพิ่นพอได้ ตื้มบัตรนั่นแหละเนาะ
โดย
จะเอาเนาะ
โดย
ถ้าว่าอันน่ะบ่มีอันน่ะ ปิ้นหัวขึ้นแน่ <laughs> โดยเนาะถ้าว่าบ่มีเงินเติมบัตรก็สิติดต่อหาเพิ่นบ่ได้นะเนาะ
เออ
โดย
โดย ก็พอเพิ่นได้เติมบัตรบางทีมีผู้บ่าวแอดมาหาเพิ่นเนาะ
ใช่ จ้านั่นแหละ
โดย
โดย
สบายด
โดยสีบายดี
โดย
จ้าขอบใจครับ